ມາດູນະ ບໍ່
Spazzing out Pluto, spazzing out.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล็งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นตะคริวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิลโอ้ยกูตบปลาชมวิวห้องตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีกเงินในกระเป๋ายังไม่มี กูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเหี้ยอะไรกูอยู่กับสิ่งที่นี่เย็ดแม่มึงเย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตาลือกูซัดหน้ามึงจนตาปือถวยโคไอ้ควายไอ้กระปือแป๊บเดียวน้องส้นตีน เนี่ยกูก็ลืมกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงหมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีสัตว์เย็ดแม่
Spazzing out Pluto, spazzing out.